ไอ้พวกเด็กช่าง อะไรวะเนี่ยโอ้โดนกระทืบอีกโอ้ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเด็กช่างเหรอเด็กช่างเหรอเราอ่ะอู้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  เฮ้ยช่วยผมด้วยครับผมโดนพวกเด็กช่างรังแกครับ เฮ้ยผมจะขายก๋วยเตี๋ยวผมจะขายก๋วยเตี๋ยวไอ้พวกเด็กช่างเฮ้ย โอเค วันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วอันนี้ผมจะเป็นลุงขายก๋วยเตี๋ยวเอาชีวิตรอดจากพวกเด็กช่าง Help me help me โอ้ อะไรวะเนี่ยโดนลุมกระทืบเฉยโอ้โอ้โอ้ เฮ้ย ลุงมีชะแลงน่ะลุงมีชะแลงน่ะว่าลุงสู้ไม่เป็นเหรอ ลุงขายก๋วยเตี๋ยวไปแล้วลุงขายก๋วยเตี๋ยว
ลุงมาลากผมมาตี
โอเคแล้วตอนนี้ผมฆ่าเด็กช่างไปหนึ่งคนแล้วนะครับ นี่คนมันหายไปไหนวะ อู้อู้เอ้ย มึงโดนกระทืบยับเลยลุงขายก๋วยเตี๋ยว สงสัยลุงขายก๋วยเตี๋ยวต้องผันกลายเป็น นักปราบเด็กช่างแล้วเฮ้ยคนที่อยู่ตรงนั้นอ่ะไอเด็กช่างคนนั้นอ่ะมาดิมานี่ดิ ไอเด็กช่างคนนั้นอ่ะ มาดิดิ ลุงมีกับระเบิดนะเนี่ยกับระเบิดที่ไม่ใช่มันคือ ขวดไฟนะเวลาลุง ทำอาหารลุงจะเก็บไฟนี่ไว้เพื่อ ป้องกันอันตราย เฮ้ย โชว์ความสามารถพิเศษของเด็กช่าง ปีนต้นไม้โอ้โหมันปีนสูงขนาดนั้นได้ยังไงวะนะ อะไรวะ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยลุงแก่
เอ้ย ด่าแกด้วยแม่ง โอ้โห เจ็บ เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย
ครับว่า
เฮ้ยหาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ เฮ้ยโฟกเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยเด็กช่างคนนั้นน่ะ ไอ้เรื่องตรงนั้นน่ะหาเรื่องกับลุงเปล่า ลุงก็มีแฉลงนะ ลุงพร้อม
มาเหอะไอ้เหี้ยไอ้ลุงกาก
มาดิลุงตั้งแต่ลุงตอนอายุลุงตอนเป็นหนุ่มอะรู้ไหมว่าลุงก็มีศิลปะการต่อสู้นะไอ้หนุ่มนะ
ไอ้ลุงกูอยู่ข้างบนไอ้ลุงในกาก
เฮ้ย
ใจเย็น
หาเรื่องเหรอวะ
กำลังจะไป เฮียเจ็บเจ็บ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเด็กช่างคนนั้นอ่ะเฮ้ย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 
อยากลงนอนทับ
เฮ้ย ลุงขายก๋วยเตี๋ยวโดนกระทืบ โอ้ สงสัยลุง
มาดิไอ้ลุง
ต้องสู้กับไอ้พวกเด็กช่างพวกนี้ แบบว่า
ไอ้ลุงแง่จริงมึงขึ้นมา
ไม่ ลุงไม่ใช้วิธีการอย่างนั้นลุงจะใช้วิธีการ ฟาดตะหลิวคืออ่ะหูน่ากลัว คือลุงจะทำการขายก๋วยใช้วิชาขายก๋วยเตี๋ยว ในการฆ่าพวกแม่ง ลุงมีวิชาขายก๋วยเตี๋ยว อย่านะไอเด็กช่าง
ไอ้ลุงอีก
พลังแห่งการขายก๋วยเตี๋ยวเกือบ20 ปีมา ต้องบรรจุอยู่ตรงนี้ พลังแห่งการขายก๋วยเตี๋ยว ฆ่าได้คน จัดการเด็กช่างได้คนหนึ่งแล้วห้าวอีกคนหนึ่งอะ ทำไมลุงรู้สึกระแวง ว่ามันจะอยู่ทำไมได้ยินเสียง RPG วะ เฮ้ย โอ้ไม่นะพวกมันยึดครองปราสาทตรงนั้นแล้ว ลุงต้องหนีแล้วแหละเดี๋ยวใครตั้งกับดักไว้ตรงนั้นวะ สงสัยลุงต้องหนีแล้ว ไอเด็กช่างอีกคนนึงมันหายไปไหนวะ โอเคมันลุงรู้แล้วว่ามันอยู่ไหน
ซื้อใคร
โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้
ไหนว่าไอ้แก
โอ้ยลุงขายก๋วยเตี๋ยว
แกมึงอยู่ไหนแก ชี้แกมึงออกมาดิสัตว์
โอ้ก๋วย
ทรยศเพื่อนก่อน
พูดอะไรยศเพื่อน โอ้โอ้พวกเด็กช่างตีกันเองโอ้ ไม่นะ หวังว่าลุงต้องซื้อ ลุงต้องใช้อาวุธใหม่แล้ว นี่อาวุธที่เอาไว้ ฆ่า เอาไว้จัดการว่าเด็กช่างโดยเฉพาะ
มีกูแขนขาด
นี่มันคือของบรรพบุรุษที่เอาไว้ สู่เด็กช่างยาวนาน เอ้ยเด็กช่าง สองคนนั้นน่ะ
แบงค์
ลุงขายก๋วยเตี๋ยวเว้ย ขายก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยอะไรวะ
เชี่ยอะไรวะ
เอวโนโว เอวีเวอิสตาโซเน นะ โอ้เป็นการร้องเพลงที่เพราะที่สุดในชีวิตลุงละ อุ้ยเกือบตุย ลุงทำอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวได้ไหมวันหนึ่งลุงต้องมาสู้กับเด็กช่างด้วยวะเนี่ย
พี่แฟง
ลุงต้องมาสู้กับเด็กช่าง อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีๆโดน เด็กช่าง โดนทำร้าย อะไรกันครับเนี่ย น่ากลัวไอ้พวกเด็กช่างพวกนี้ มันเรียนศิลปะอะไรมาวะเนี่ย กระบี่กระบอง กระบี่กระบอง
ฮัลโหล เจ๊แฟงอยู่ไหน
นี่ลุ
หน่อยพี่ไม่มีรองเท้า
งก็เก่งอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวคิดว่าลุงไม่รู้ลุงไม่เห็นนะ เดี๋ยวคิดว่าลุงไม่รู้ลุงไม่เห็นลุงเห็นแต่ลุงไม่รู้
ลุงอย่าเพิ่งลุง
อะไร อะไร โอ้ไม่นะลุงโดนเด็กช่างรังแก เฮ้ย โอ้ย ไอ้คนนั้นน่ะ มานี่ดิ โอ้ว้าว
นี่
เอาอะไร
รีบเหรอไอ้สัตว์
รีบรีบรีบ
สัตว์
โอเคตอนนี้เด็กช่างตายไป2 คนแล้ว
คนเราใช้
เฮ้ย คิดจะทำร้ายลุงงั้นเหรอหันตูดไม่ลุงก่อน
ลุงผมไม่ใช่เด็กช่างลุงผมเป็นเพื่อนเด็กช่าง
โอ้เป็นเพื่อนเด็กช่างอีกโอ้ เด็กช่างสมัยนี้มันมีหลายรูปแบบว่ะ ทำเฮ้ย
ไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ยไอ้หนุ่มเล่นของสูงก็มึงเล่นRPG นะลุง โอ้ไม่นะลุงโดนฆาตกรรม ลุงโดนฆาตกรรมโดยไอ้หนุ่มที่ใช้ RPG
เฮีย
อะไรกันครับเนี่ย
เพื่อนผมมันใช้ RPG มัน เอง
ไม่นะมันเก็บ airdrop เหรอ เดี๋ยว ลองฟัง
ฆ่าตัวเอง
<laughs> แม่งตายไปพร้อมกันเลย เฮ้ยไอ้นม จะทำอะไรลุงอะ ลุงขายก๋วยเตี๋ยวปะทะเด็กช่างเว้ยคลิปเนี้ย เอ้ยไม่ว่ะ
ลุงอยู่ไหนลุง
ตั้งชื่อคลิปนี้ว่ามหาปลัยเด็กช่างปะทะ ลุงขายก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย
ลุง ไอ้ลุงลุงอ้อตูดอ่ะเอ้ยลุง ลุงไปจัดการในตัวนั้นก่อนลุง
โอเค
เดี๋ยวผมช่วยลุงเอาตายแล้วเหรอ
มันตายแล้ว
ลุงเรามาร่วมมือกันจัดการมันดีกว่านะมัน
เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ย มันบิดไม่นะ มันบิดลุง
โอ้ยเหี้ย พี่แบงค์
มันบิดลุงอ่ะมันบิดลุง โอเคสงสัยลุงต้อง โอ้โห <laughs> เด็กช่างโดนไฟเผา
พี่แบงค์
เด็กช่างโดนไฟเผา โหสงสัยลุงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับฟู มาดิมาดิมาดิไอ้หนุ่มมาดิไอ้หนุ่ม โอ้ โห ลุงโดนตะเข็บหนีบขา
พี่แบงค์
วันนี้ดิ โอ้ โดนกระทืบอีก ชีวิตนี้
เขาตีไอ้โฟกตายแล้ว พี่ลุง
ไม่ไปตลาดน้ำมันจะไปกับแม่
ลุงขับเชี่ยอะไร เชี่ย เสือกคุย
กูสาช่วยนะ
โอเคขอบคุณ แต่ทีหลังไม่ต้องนะ
โอ้ ลุงโดนเด็กช่างทรยศ อะไรวะเนี่ยลุงโดนเด็กช่างทรยศ
แม่ นี้ให้ออกไปช่วยขายของไปตักแกง พี่ตื่นแล้ว ใช้โล่ใช้โล่อะลุง
ใช้โล่ไม่ได้ลุงยังมีทักษะไม่มากพอ เฮ้ยนั่นศพลุง ลุงมีพลังมาจากพระเจ้าไหมคือการ โอ้ไม่นะ
ยิงไรเด็กช่าง
<laughs> เด็กช่างตีกันเด็กช่างตีกัน โอ้โห โอ้โอ้โอ้
นิ้วหา
โอ้โหแตกคู่เลย เฮ้ย
เป็นเกย์ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้หนุ่ม
ไม่รู้หาย
โอ้ใช้โล่เฮ้ ลุงขายก๋วยเตี๋ยวตายพร้อมๆกับเด็กช่าง อุ้ยอุ้ยลืมถืออาวุธ
Me gusta tu, me gusta buba, me gusta.
อู้ไม่ตามอะไรค่ะ อู้
ลุงอย่าคิดว่า เฮ้ยเฮ้ยมึงเอาว่าไอ้สัส
ไปลุงหนีรอดมาได้แล้ว อะไรวะ หลุมฝังศพ ซอมบี้
ไอ้ลุงไอ้โง่อยู่ไหน
โอเค ในคลิปนี้ก็ขอเพียงจบไปเพียงเท่านี้โดยการที่ลุงจะมองพวกเด็กช่างและจากนั้นลุงก็จะเผาตัวเอง เพราะลุงท้อกับพวกเด็กช่างผู้เหี้ยอะ
ไอ้ลุง
คลิปก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ